สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นฮะเราก็จะเน้นเลยฮะข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชา ข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเชื่อมั่นได้ว่าหลายสื่อหลายสำนักครับต่างก็มีการรายงานไปแล้วเราก็ไม่อยากจะไปซ้ำข่าวใครนะฮะก็อยากจะได้เอา ข่าวใหม่ๆนะฮะประเด็นใหม่ๆเนี่ยนำมาวิเคราะห์กันบ้างใน มุมมองของเรานะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมีประเด็นหนึ่งฮะเล่าสู่กันฟังนะสำหรับการเดินทาง เสด็จ ของ กษัตริย์กัมพูชานะครับก็คือ นโรดมสีหมุนีนะฮะ แล้วก็พระราชมารดาเนี่ย ก็ได้มีการเสด็จเยือนฮะประเทศจีน เพื่อรับเข้าตรวจ พระพลานามัยนะฮะใน ประเทศจีน และในระหว่างนี้ก็เลยมีการ มอบให้ สมเด็จฮุนเซนนะหรือว่า บักฮุนเซนเนี่ย ประธานวุฒิสภาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ในฐานะผู้รักษาการประมุขแห่งรัฐครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมการเสด็จของนโรดมสีหมุนีในครั้งเนี้ย เรามองว่ามันมีเงื่อนงำ ไม่ใช่เฉพาะการรับตรวจ รักษาพระพลานามัยเท่านั้นนะแต่ว่าไม่มีเงื่อนงำ เสด็จไปจีน ซึ่งตอนนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่าครับท่าทีของจีนเนี่ยนะฮะเขาเริ่มที่จะมีความแข็งกร้าวมากขึ้น สำหรับรัฐบาลกัมพูชา แต่ว่าในส่วนของในภาคประชาชนนะจีนเนี่ยก็ยังคงให้การช่วยเหลือ ในด้านของการบรรเทาทุกข์ สำหรับประชาชนที่มีความเดือดร้อน สิ่งหนึ่งที่จีนต้องการจะสื่อก็คือว่าจีนเนี่ยไม่เคยมีการทอดทิ้งประชาชนชาวกัมพูชา แต่จีนต้องการจะสื่อว่ารัฐบาลกัมพูชาก็สมควรที่จะได้รับบทเรียนตรงนี้ขึ้นมาบ้าง เราได้เห็นสัญญาณจากอะไรรู้ไหมฮะเมื่อวานเองฮะฮุนมาเน็ตเนี่ย ได้มีการออกมาพูดนะฮะพูดถึงจีน ในลักษณะที่เหมือนมีการเข้าไปยกยอปอปั้นจีน เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะเขารู้สึกแล้วว่าจีนเนี่ยเริ่มแสดง บทบาท action ออกมาบ้างแล้วว่า จีนไม่พอใจแล้วครับจากกรณีที่ฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับ หันไปคบกับสหรัฐอเมริกา แล้วก็ไปสานสัมพันธ์ฮะไปเซ็น ข้อตกลงนะฮะเรื่องของการมาซ้อมรบกันแล้วก็ข้อตกลงด้านความมั่นคงอ่ะที่มันเคยห่างหายไปนานหลายปีนะฮะแล้วก็หันกลับมาเซ็นสัญญากันใหม่ คือมันก็รู้อยู่แล้วว่ามหาอำนาจเนี่ยนะครับจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็แข่งขัน ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์กัน จีนเขาก็หวังว่าอยากจะได้กัมพูชาครับเป็นมหามิตร หนึ่งเดียวไม่มีสอง เขาได้ ยื่นมือฮะช่วยเหลือ ยอมที่จะทุ่มเม็ดเงินฮะงบประมาณต่างๆเพื่อพัฒนาประเทศกัมพูชาเพื่อหวังว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ต้องมีการเข้าไปพึ่งพาใคร พึ่งพาแต่จีนก็พอแล้ว แต่บัดดลท่านผู้ชมครับ กัมพูชาเนี่ยเราเรียกว่าทำตัวเองฮะ โลภ ไม่รู้จักจบจากสิ้นฮะ ขอดอได้ขอดีขอตลอดนะฮะ ทุกโครงการที่จีนลงทุนก็มักจะมีการสอดแทรกเป็นประจำ จนทำให้ชาวจีนเขาก็รู้สึกว่าไม่ไหว คบกับประเทศนี้ฮะมีแต่เสียกับเสีย แต่ว่าในทางกลับกันจีนก็ไม่ได้ ปล่อยวางนะเขาก็ฉลาดพอฮะ เป็นหัวพ่อค้าทุกบาททุกสตางค์อัวคิดทุกเม็ด หรือเราจะเรียกว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อกันทั้งคู่อะขิงก็ลาข่าก็แรง กัมพูชากู้เงินจีนฮะ มาลงทุน จีนก็ไม่ใช่ว่าเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าหากว่าไม่มีเม็ดเงินจะใช้คืนทำอย่างไร ทุกสัญญามันก็ต้องมีสิทธิ์ฮะเข้าไปใช้พื้นที่ดินแดนจะกี่ปีก็ว่ากันไปฮะต่างฝ่ายต่างก็มีการสอดแทรกนะฮะแทรกกันไปก็แทรกกันมา แต่ว่าสาระประเด็นหนึ่งก็คือว่า อีกไม่นานนี้ฮะน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนฮะ สหรัฐอเมริกานั้นก็จะมีการนำเรื่องของเรือรบฮะ นำมาจอดเทียบท่า อาจจะเป็น เรือพิฆาตก็ได้นะฮะหรืออาจจะเป็นพวกเรือขนาดเล็กๆก็ได้ฮะที่เคยมีการเข้ามาเยี่ยมเยียนประเทศไทยเนี่ยนะฮะเห็นกันบ่อยเรือ แอล ซี เอส มาเยี่ยมเยียนประเทศไทย ผมถามนิดนึงฮะ จีนเนี่ยให้เงินกัมพูชาออกเงินฮะสร้างฐานทัพเรือ เรียมให้ แต่จู่ๆฮะกัมพูชากลับได้มีการอ้าแขนรับ ให้สหรัฐอเมริกาครับ นำเรือรบมาจอด ท่านผู้ชมเชื่อไหม ตอนนี้ฮะกัมพูชาเนี่ยเจอแรงบีบคั้นที่มาจากมหาอำนาจทั้งสองด้าน จีนก็บิบแล้วฮะ ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้กำลังตีกันอยู่ฮะซัดกันมันเลยฮะ ภาวะเศรษฐกิจฮะจีนไม่ได้ให้การช่วยเหลือแล้ว คือให้นิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะอะไรฮะ ในขณะที่อเมริกาก็บิบอีก หากว่าคุณต้องการจะมาค้าขายกับเราอยากจะได้เงินสกุลดอลลาร์คุณก็ต้องยอมให้เรา ใช้พื้นที่ฐานทัพเรือเรียมโอ้โหท่านผู้ชมครับงานนี้บอกได้เลยว่าสนุกสนุกฮะโดนบิ๊บแล้ว ทีนี้การไปของกษัตริย์สีหมุนีนะครับที่ผมบอกว่ามันมีวาระซ่อนเร้นเนี่ยนะตรงนี้เราก็มีการประเมินเอาไว้ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใน หลายๆด้านนะ คือเรื่องหนึ่งอ่ะก็คงจะต้องมีการเข้าไปคุยในข้อราชการ กับทางด้านจีนเหมือนกัน เพราะว่า ฮุนเซนฮะฮุนมาเนตจีนเขาไม่คุยแล้วครับ เขาไม่คุยแล้วนะจ๊ะ ถึงได้มีการส่งพระองค์ไปฮะไปเป็นตัวแทนเลยมีการเข้าไปเจรจาเพราะฉะนั้นการเจรจาเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีการเจรจาเรื่องของอ่า ให้จีนเนี่ยได้เข้าใจว่าทำไมกัมพูชาต้องทำอย่างนี้ทำไมกัมพูชาต้องมีการดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามา คงต้องมีการก็ไปอธิบาย ส่วนหนึ่งฮะการลี้ภัยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าประเทศมันเกิดภาวะวิกฤตขึ้นมา ก็อาจจะมีการขอนะฮะ ช่วยลี้ภัย แลกอะไรบางอย่าง เราเรียกว่าเออมันก็วุ่นวายนะท่านผู้ชม ในพื้นที่ของกัมพูชานะในขณะนี้ มันสับสนปนเปไปหมดฮะภาวะเศรษฐกิจเนี่ยก็เรียกว่ามันก็ดิ่งเหวลงเรื่อยๆนะดิ่งไปดิ่งมาเรื่อยๆ เงินก็ไม่มีจ่ายให้ทหารแล้วก็เริ่มที่จะหักเงินทหารแล้ว เรียกว่า กองคลังถังเนี่ยมันกำลังแตก และท่านผู้ชมก็คอยดูแล้วกัน ตอนนี้นะข้าราชการพลเรือนเนี่ยยังไม่บ่นนะอีกหน่อยเนี่ยนะครับ ก็คงต้องบ่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องดูท่าทีนะของกษัตริย์กัมพูชาเนี่ยนะมีการเข้าไปเจรจาอะไรผมเชื่อว่าเขาคงไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา แต่ก็คิดว่าก็คงจะต้องมีการเข้าไปทำความเข้าใจกับจีนว่า ทำไมต้องเอาสหรัฐอเมริกาเข้ามา ท่านผู้ชมคิดว่าจีนเขาจะฟังไหมครับ ไม่มีทางหรอกฮะ เรื่องของการลี้ภัยเนี่ยเราก็มองเป็นเรื่องรองๆนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับหากว่า ประเทศเนี่ยมันต้องเกิดภาวะวิกฤตฮะตรงนี้ก็ นำมาเสนอท่านผู้ชมครับเป็นประเด็นข่าว